นะครับผมเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆตอนเช้านะครับ ในนะครับใน เอฟ ซี Music Audio นะครับผมรีวิว วิธีต่อนะครับ วิธีการต่อ นะครับตอนนี้ก็เหมือนที่บอกนะครับ ต่อเข้า ต่อแยกนะครับ ต่อพอเราต่อแยกอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ต่อเข้า กลาง ครับกลาง กลางเลยจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราต่อกลางแซกนะครับผมกลางแซก เราก็เอามาเข้าตัวตัวแยกนะครับตัวแยกเสียงนะครับ แยกเสียงเสร็จ นี้เราเราก็จะแยกเราแยกเข้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีตัวแยกแล้วก็ sub sub bass อยู่แล้วนะครับ พอเรานี่เสร็จปุ๊บเราก็มาต่อเข้า power นะครับ ต่อเข้า power เร่งนิดเดียวนะครับ ไม่ได้เร่งเยอะเร่งลายเฉียงนะครับ พอเราเร่ง เสียงก็จะแรง ดังนุ่มนะครับ เสียงดี นะครับใครที่อยากได้เสื้อนะครับ หรือนะครับผมก็จะทำเสื้ออยู่นะครับสองตัวนะครับ เสื้อแบบใหม่ออกแบบเองนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรูปรถรถแห่นะครับผม แล้วก็แข่งขันชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับ ไมค์สีชมพูนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้าไปฟังได้นะครับผมลง ทุกอย่างนะครับ เฟซไลน์ YouTube อีเมล TikTok นะครับ แล้วก็เอ่อ เป็น YouTube นะครับ YouTube ทาง YouTube ได้นะครับ ใครที่ชอบด้านต่อด้านนี้ต่อแยกเลยนะครับ เสียงดีแน่นอนเสียงนุ่มนะครับ พอเราต่อนี่นะครับ เราก็เสียบแจ็คนี่เสียงเข้าแจ็คนะครับ เสียงเข้าแจ็คแล้วก็ sub bass เอ บี นะครับ เอ บี ผมต่ออย่างนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ volume มันจะมีซ้ายขวานะครับ volume พอเราต่อนี้ปุ๊บเราก็เอาตัวนี้มา เข้าเบส sub bass นะครับ sub out มาเข้าตัวนี้นะครับ นี่เข้าตัวนี้นะครับนี่เข้าได้หลายเสียงนะครับสามทางนะครับนี่ sub bass นี่ก็จะเป็น ไอ้นี่นะครับ กลางแซกนะครับ ตัวนี้ เสียบอย่างนี้ก็ได้นะครับพอดีเดี๋ยว ตัวนี้กำลัง ซ่อมเครื่องนะครับ ซ่อมเครื่องอีกสองเครื่อง ที่ว่าจะซื้ออะไรมาใส่นะครับ ก็ วันไหนว่างๆจะไปตลาดก็จะซื้ออะไรมาใส่ หรือจะใส่ตัวเดียวก็ใส่ได้เลยนะครับ ตัว ตัวหนอนนะครับ ใส่ตัวหนอนสีขาวก็จะเสียงก็จะใช้ได้เลยนะครับ ว่างๆก็ นี่นะครับว่างๆผมก็จะ ร้องเพลงบ้างแล้วก็ ว่างก็จะซ่อมเครื่องที่บ้านของตัวเองนี่แหละนะครับ ของผมเองนี่แหละนะครับ ก็ของลูกค้านะครับ ยังไม่มาเอาเลยนะครับ เดี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งก็ซื้อ อะไรมาใส่ ทั้งหมด ไม่หมดเลยสี่ตัวนี่ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ อีกลูกค้าอีกคนนึงก็เหมือนกันนะครับ ซื้ออะไรมาใส่แล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยน ตัว ไอ ซี ตัว ขัดข้องนิดหน่อยนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีนะครับเสื้อนะครับทำใหม่สีน้ำเงินนะครับ อีกตัวเดิมก็สีตัวเดิมก็เหมือนตามป้ายนี่แหละนะครับชื่อแต่ชื่ออย่างนี้แหละนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ